สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟรีไฟตึงศาสตร์กับศาสตราจารย์อาร์เบิร์ตไอน์สไตน์ น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยทำไมเล่น FreeFire แล้วแบบไม่เก่งขึ้นเลย เราได้มีการวิจัยแล้วมากว่า เจ็ด ปี เพื่อให้ได้คลิปนี้ออกมานะว่าเราจะเล่น FreeFire ยังไงให้เก่ง ดูให้จำแล้วก็นำไปใช้ด้วย ก่อนอื่นต้องมารู้จักกฎเหล็ก เจ็ด ข้อของอาจารย์ก่อนเลยนะ ข้อที่ หนึ่ง คือ skill play ความสามารถต้องถึง ถ้ายังไม่ตึงต้องฝึก ข้อ สอง อันเพื่อนดีมีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าเพื่อนเป็นร้อยคอยถ่วง rank ข้อ สาม แผนการเล่น เดินเกมต้องไว อ่านวงให้ขาด แล้วก็ปรับแผนการเล่นให้กริบ ข้อ สี่ ผสมผสาน combo โชว์ skill ให้เด็กมันดู ข้อ ห้า ปืนและ skin เลือกให้เป็นเล่นให้คล่อง ข้อ หก loadout เป็นแค่ของเสริม แต่ว่าเพิ่มความสามารถแบบก้าวกระโดด และข้อ เจ็ด สัตว์เลี้ยงเลี้ยงไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้ดู เรามาเริ่มกันที่ของอย่างแรกก็คืออุปกรณ์เสริมหรือว่า loadout นั่นเอง หลายคนนี่อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยในเกมมันแจกมาทำไมเยอะแยะมีเป็นร้อยเป็นพันอัน ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไงดี ใช้ยังไงให้มันเก่งนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน loadout ในเกมเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดแปดประเภทด้วยกันนะ อย่างแรกคือกล่องชุดเกราะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในโหมดโดดร่มเนี่ยเราจะได้ของตามนี้นะก็คือได้หมวกเลเวลสองนะครับ ได้เกราะเลเวลสองได้ที่ซ่อมเกราะสองอัน แล้วก็ได้เหรียญสองร้อยตอนเริ่มเกมนะครับ ส่วนในโหมด สี่ สี่ เนี่ยเราก็จะได้ของเช่นเดียวกันนะ เป็นของเกี่ยวกับการป้องกัน แล้วก็จะทำให้เราได้ซ่อมเกราะทุกๆรอบที่เล่นโหมด สี่ สี่ ด้วย อย่างที่สองนะครับคือกล่อง supply ในโหมดโดดร่มเนี่ยตอนที่เราโดนชุบไปเกราะเวลหนึ่งหมวกเวลหนึ่งปืนใบสั้น แล้วก็กระสุนอีก หกสิบ นัด ส่วนในโหมด สี่ สี่ เนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเป็นของที่เสริมความเก่งให้กับเราตอนเล่น อย่างที่สามนะครับกระเป๋าก็คือตอนที่เราเล่นโหมดโดดร่มเนี่ยจะได้ที่สร้าง ice wall เวลสองนะครับได้กระเป๋าเพิ่ม สามร้อย แล้วก็ได้ ice wall หนึ่งอันตอนที่เราเกิดขึ้นมาใหม่ หรือว่าเราตอนโดนชุบนั่นเอง ส่วนในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเราจะเก็บ ice wall ได้เพิ่มจาก สาม ลูกกลายเป็น ห้า ลูกนะแล้วก็ทุกๆรอบนี้จะได้ ice wall เพิ่ม หนึ่ง ลูกนั่นเอง ต่อไปนะร้านค้าส่วนตัว อันนี้ต้องบอกว่าเด็ดมากนะเราก็จะได้ร้านค้าเพิ่มเข้ามา สอง ครั้งนะไม่ว่าจะเป็นโหมด สี่ สี่ หรือว่าโหมดโดดร่มก็ตาม ส่วนกองไฟกองไฟนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะกองไฟมา สอง อันใช้ในโหมดโดดร่มแล้วก็ สี่ สี่ ได้เหมือนกัน อันต่อมาคือเรียก AirDrop นะครับเรียก AirDrop เนี่ยต้องบอกว่ายากนิดนึงนะสำหรับโหมดโดดร่มก็คือเราต้องรอ สี่ร้อย วินะครับเพื่อที่จะได้ปืนอัปเกรดนะครับแล้วก็ของอื่นๆเยอะแยะมากมาย ส่วนในโหมด สี่ สี่ เนี่ยเป็นของเด็ดเลย เพราะว่าเราจะได้เงินเพิ่ม สี่ร้อย ทั้งทีม ถ้าเกิดทีมเราไปเก็บ AirDrop นะอันต่อมาคือแผนที่เสบียง ในโหมดโดดร่มเนี่ยเราโดดลงไปปั๊บมันก็จะ mark จุดไว้ให้ได้แล้วก็ไปเก็บ ice wall ชิปได้นะเราจะไปเก็บตัวแท่นโดดส่วนตัวได้ แล้วก็ได้เหรียญอีก หกร้อย ส่วนในโหมด สี่ วี สี่ ของเรานะครับก็คือเราจะเปิดร้านซื้อไอเทมซึ่งมีไอเทมเด็ดทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม อี พี ให้ทั้งทีม การทำให้ อี พี เรา convert เป็นเลือดไวขึ้น แล้วก็เพิ่ม Move Speed ให้ทั้งทีมเลย อันสุดท้ายนะครับคือตาล่าสังหาร ถ้าเกิดเราไปเล่นโหมดทั่วไปตอนที่เราฆ่าศัตรูได้ตัวแรกเนี่ยเราได้เหรียญทั้งหมด สี่ร้อย นะครับได้อุปกรณ์เสริม แล้วก็ได้ปืนอัปเกรดเลเวลสอง ส่วนในโหมด สี่ วี สี่ เนี่ยเราจะได้เงิน สองร้อย ทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาจัดความเก่งของอุปกรณ์เสริมกันดีกว่า ซึ่งอุปกรณ์เสริมนี่อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นโหมด ซี ซี โหมดโดดร่ม หรือว่าการเล่นแบบคนเดียว หรือการตั้งทีมไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก เรามาเริ่มกันที่โหมดโดดร่มแบบคนเดียวกันก่อนนะครับ กล่อง supply ต้องบอกว่าอย่าไปใช้ rank E เลยนะครับ rank D ตาล่าสังหารลงไปนี่ก็ไม่คุ้มอ่ะเราต้องเอาตัวไปเสี่ยงบวกเขาเพื่อที่จะได้ของมานิดนึงแผนที่เสบียงก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าใช้ยากนะมันจำกัดจุดลงเรากระเป๋าก็เช่นเดียวกันนะครับโอ้ยแป๊บเดียวก็ หาอย่างอื่นได้แล้วนะครับเรียก AirDrop อันนี้ก็ต้องใช้เวลานานมากกว่าเราจะเรียกได้นะไม่ค่อยคุ้มไปถึง rank B กล่องชุดเกราะที่ถือว่าโอเคถ้าเกิดจะลงไปบวกตอนต้นเกมแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้บวกต้นเกมก็ข้ามไปนะครับต่อมาเนี่ย rank A นี่ต้องบอกว่าเป็นของดีเลยนะครับกองไฟใช้ในตอนบวกก็ได้ตอน reset ก็ได้นะครับทำให้เลือดเราเนี่ยรีได้ไวมากๆนะแล้วก็ rank S คือร้านค้าส่วนตัวอันนี้ของดีมากๆสามารถเลือกซื้อของได้ตามสถานการณ์นะแล้วก็มีของฟรีๆอย่างหน้ากากรีเลือด ยู เอ วี เอาไว้สแกนคนแล้วก็ยาอีกด้วยนะต่อมาเป็นโหมดโดดร่มแบบทีมสี่นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆอันเมื่อกี้กล่อง supply ก็อย่าไปใช้เรียก AirDrop เนี่ยขอปรับขึ้นมาสัก rank หนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราอาจจะมีการวางแผนที่ดีทำให้เรียก AirDrop ได้ไวขึ้นส่วนกองไฟก็เป็น rank A เช่นเดิมนะครับ rank S นี่ยกให้เลยนะครับก็คือร้านค้าส่วนตัวเพราะเราสามารถ
ซื้อของชุบเพื่อน ซื้อประตูวาร์ปซื้อยา ซื้อของแต่ง ซื้อปืนซื้อได้ทุกอย่างนะเอาเป็นว่าคุ้ม
มากๆนะสำหรับร้านค้านี้ต่อไปโหมด ซี ซี แบบสุ่มทีมนะครับอันนี้ร้านค้าส่วนตัวเนี่ยถือว่าดีอยู่แต่ว่าต้องรักษาชีวิตให้ดีไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราเอาของไปให้เขากล่องชุดเกราะนี่ถือว่าดีเพราะเราไปคนเดียวกล่อง supply ต้องบอกว่าใช้กล่องชุดเกราะนะจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ของในแต่ละรอบได้แต่ว่าต้องมีการเขาเรียกว่าวางแผนการเงินที่ดีแผนที่เสบียงนะครับพกไปเลยนะครับเพื่อนรักแน่นอนเพราะว่าเนี่ยเราซื้อ อี พี แจกทีมในราคาสามร้อยคุ้มเพื่อนชอบ rank S นี่ต้องยกให้กองไฟเลยนะเพราะว่าใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมใช้ตอนบวกก็ได้ใช้ตอนรีเลือดก็ได้นะครับยังไงก็แบบคุ้มๆนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นโหมด ซี วี ซี แบบจัดทีมร้านค้าส่วนตัวกับกระเป๋าก็เช่นเดียวกันนะครับเอาอย่างอื่นมาจะดีกว่ากล่องชุดเกราะกล่องสะพายนะอันนี้ต้องคุยกับเพื่อนให้ดีนะว่าใครจะพกอะไรไปบางทีของมันจะได้แบบไม่ซ้ำกันและสามารถโยนให้เพื่อนกันได้ rank S เลยก็คือกองไฟอันนี้ใช้ตั้งแต่ต้นเกมระหว่างบวกนะครับหรือว่าตอนรีเลือดอย่างที่บอกไปนะสร้างความได้เปรียบในการบวกแบบมากๆนะครับแผนที่เสบียงเพราะเราได้ทั้งซื้อ อี พี เพื่อนอ่า convert อี พี เป็นเลือดไวขึ้นแล้วก็วิ่งไวขึ้นด้วยนะซึ่งในการเล่น สี่ สี่ ตอนที่สกอร์เป็น สาม สาม เนี่ยทั้งสองทีมนี้จะได้เงิน เก้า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  นะครับจะทำให้ทีมเราเนี่ย มีเงินที่มากขึ้นซื้อ buff เนี่ยมากขึ้นในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายที่หลายคนมองข้ามไปคือเรียก AirDrop นะครับในโหมด สี่ สี่ เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะได้เงินเพิ่ม สี่ร้อย ทั้งทีมนะครับข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือเหมือนกับโดนบังคับว่าเราต้องเล่นตรง AirDrop แล้วฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะมาวางแผนป้องกันได้แต่ว่าถ้าเกิดให้แนะนำว่าถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ควรจะมีกองไฟหนึ่งนะครับแผนที่เสบียงหนึ่งเรียก AirDrop หนึ่งแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ละกันนะครับแล้วแต่แผนการเล่นของเราแต่ว่าถ้าเกิดเลือกอุปกรณ์เสริมเทพขนาดนี้แล้วยังเล่นไม่เก่งนะครับก็แนะนำให้ไปแจ้งฝ่ายบริการลูกค้าเอาแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นนะครับเราติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับความเก่งของสัตว์เลี้ยงกันดีกว่า